ครับสวัสดีครับกับคลิปนี้ กับช่องบันเทิง channel นะครับ คลิปนี้พา ลูกชายคนเล็กนะฮะมาขับรถมอเตอร์ไซค์ ผมไม่ได้สร้างกระแสอะไรนะฮะ หนึ่ง ก็คืออยากให้เขา มีประสบการณ์นะฮะ เพราะเราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีข้างหน้านะฮะ ไม่ต้องกลัวครับอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกคนถ้าทุกคนไม่ประมาทนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กับช่องบันเทิง channel นะครับ ลูกชายผมคนแรกก็ได้คนโตก็ จบไปแล้วเนาะนี่คนที่สองนะฮะ ขับรถชะลอความเร็วหน่อยลูกชะลอความเร็วหน่อยเด้อ ครับก็คือบรรยากาศแถวบ้านนอกของเรานะฮะ เริ่มคล่องแล้ว เราดูว่ารถเขาจะจอดข้างซ้ายหรือเปล่าลองดูด้วยนะครับ ที่สอนการเทคนิคการขับรถนะฮะ ครับ ง่ายๆนะฮะ ชะลอแล้วข้างหน้าเป็นไปทางลูกรังนะลูก นี่ครับกับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กับช่องบันเทิง channel นะครับ กับช่องเดียวกันครับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ ระวังมีสติ มีรถข้างหลังมา แซงไปเลย นะครับ ฝากไว้นะฮะ ครับก็คลิปของเราก็ไม่มีอะไรนะฮะ สอนลูกขับรถ ให้มันเก่งนะฮะ เจ็บก็คือเจ็บ เรสมอเร่ก็คือเรสมอเร่นะฮะ ในช่องจะโดนแบนหรือเปล่าเนาะแต่เสียงน่าไปถึงนะครับนี่ครับบรรยากาศของเรานะฮะ นิ่มเลยไปเลยนิ่มแล้วนะครับปรับผ่านแล้ว แต่บรรยากาศของอำเภอนากลางเราเจอถนนลาดยางใหม่นะฮะเข้าไปแล้ว เลยปิดเลย เต็มที่นะครับ ได้เมื่อกี้ไปหยิบโทรศัพท์หน้าจอ จอแก้วแตกเลย รักษามาตั้งนาน3 ปีไม่ให้แตก นิดเดียวร่วงแป๊บเดียวเองฮะ ทำมือหล่นนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ กับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะฮะกับน้องกายของเรานะครับ เราเริ่มสนุกแล้วเห็นไหมชีวิตการขับรถมันสนุกนะฮะ ยอดนะฮะโอ้ยน่าเสียดายหน้าจอฉัน ไม่น่าเลยนิดเดียวเองเจ้าแม่ให้ขึ้นมา100 กว่าบาท อ่ะ นะครับ สวยงามนะ ปล่อยเขาแซงไป เขาก็แซงไปแล้วเราชะลอความเร็วแล้วชะลอความเร็วแล้วก็แซงไปนะฮะนี่คือบรรยากาศเกาะติด ชีวิตเจ้าหลงนะฮะกับช่องบันเทิง channel เด้อนะครับ ไปดูนะครับบรรยากาศ อยู่ที่หนองบัวลำภูนะครับ อำเภอนากลางของเราเด้อนะครับชะลอความเร็วเขาเบรกแล้ว เขาเบรกแล้วน่าจะไปทางขรุขระ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวพ่อจะลงตรงนี้นะ ให้แกขี่ไป ที่ว่ารู้จักพ่อแล้วก็ขี่มารับพ่อได้ไหม ได้ไหมจอดเลยจอดเลย นะครับสอนเขานะฮะ วันนี้โทรศัพท์เขาไม่ได้มา ผมจะรอขนาดไม่ต้องมันไม่เบรกขนาดนั้นหรอก <laughs> นะครับ โอ้โหนะครับกับช่องของเรานะครับ ขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลยเดี๋ยวพ่อจะรอเด้อ อันนี้คลิปไม่ได้ตัดต่อนะฮะ ให้เขาไปรับนะขี่ระวังด้วยเด้อ ว่าเขาจะไปนานไหมนะครับ กับช่องบันเทิง channel ของเรานะครับ บรรยากาศอยู่ที่หนองบัวลำภูครับผม ก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ บรรยากาศนะครับ อ่ะ รอดูเขาจะขี่ถึงไหนนะฮะ สักครู่ก็ไปเสียงเงียบไปแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์เขาไม่มาเขาจะมารับพ่อหรือเปล่าเนาะ รอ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  กับช่องของเราครับกับช่องบันเทิง channel นะครับผม ก็คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวรอเขาก่อนเนาะ หวังว่า รอเขาสัก2 นาทีแล้ว เขาจะขี่มารับผมแล้วเขาปล่อยผมทิ้งอยู่ที่เถียงนานะครับ อ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ผมขี้เกียจตัดต่อแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะรอเขามาก่อนเด้อ ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ พายุมาแล้ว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  หน้าจอเป็นรอยแตกเลย ไม่น่าเลย ที่ผม ยกปั๊บแล้วก็พลิกโทรศัพท์ก็เลยตกกับพื้นนะฮะ ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ รอลูกชายจะมารับไหม บรรยากาศนะครับ ของเรานะครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ ระหว่างที่รอเขาเราก็ถ่ายบรรยากาศ แถวบรรยากาศบ้านนอกบ้านเราเนาะ ประมาณนั้น อย่างเนาะคือเงียบปิดแต่เนาะ ฝากไว้นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ มันไม่กี่นาที สักครู่ ระหว่างที่รอแล้วก็เดิน ถ่ายทอดไปเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศ นี่น่าจะเป็นแถวๆ ติดฝั่งแดงเนาะเขาทำอะไรไม่รู้เนาะขออนุญาตที่ถ่ายเด้อไม่เป็นไรหรอก เขาก็ถ่ายลงคลิปเฉยๆไม่ได้ไปแบล็กเมย์ใครหรอกนะฮะ นะครับดูบรรยากาศ บ้านนอกเราก็ประมาณนี้นะฮะ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวรอลูกชายมารับ เขาน่าจะขี่สนุกแล้วเขาไปไกลแล้ว นะครับคลิปนี้ โอ้โหรอนานเลย ไหนเนาะคือนานแท้ เสียงรถมาแล้วเสียงมาแล้วฮะเสียงมาแล้วท่านผู้ชม เขามารับผมแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ครับระหว่างทางก็เจอหมาจรตัวหนึ่งนะฮะ เดินขวางถนนไม่ให้ไปด้วย ทำไงดีนะฮะ สุดยอดนะฮะ กล้องไม่นิ่งเพราะว่าเป็นกล้องซูมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กับช่องบันเทิง channel ครับผม คลิปนี้ก็ ให้เขามารับผมยังไงเนาะเขาไม่รับผมหรือเปล่าเนาะ มันนานเกินแล้วนี่ ที่คลิปที่ตัดต่อไม่กี่นาทีนะแต่ที่ผมรอนานฮะเขาไปขี่ไปถึงไหนนะผมจะเดินไปหาเขา นะฮะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้พกมาด้วยนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ไม่ได้พกมาผมก็เลย ติดต่อเขาไม่ได้นะฮะ ไหนเนาะลูกกู ขี่ไปถึงไหน ผมก็จะรอนะฮะ กล้องกับเบอร์อีก ตาตาตา ไปเน่ไปเน่ ไปเน่ไปเน่
เรื่องงานนี่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอบคุณที่ตาที่รับผมนะฮะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวยาอยู่นี่ไปดูลูกผมหน่อยลูกผมขับรถครั้งแรกนะฮะ ทำไมมันมารับผมสักที ขี่ไปนานเกิน กลัวเมื่อกี้รถกระบะเขาหมั่นไส้เขาจะเบียดไปได้นะ ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อขอให้ปลอดภัย แล้วโทรศัพท์เขาไม่ได้พกมาด้วยนะฮะ ดูดิมันขี่ไปไกลขนาดนั้นบอกขี่ทำที่แล้วมารับพ่อ แล้วก็เงียบไปเลย นะครับขอบคุณคุณตาที่ รับผมมานะ จะไปบ้านผมอยู่ไอ้ภูเงินเนี่ยครับผม เอาทำไมมันขี่ไปนานเหลือเกินน่ะ ครับขอบคุณมากแต่ผมจะรอตรงนี้ก็ได้ตาถ้าไม่งั้นผมขอความช่วยเหลือนะตา เบิ่งมันก่อนมันขี่ไปไกลขนาดนั้นน่ะ ขับครั้งแรก กลัวมันจะล้มนะฮะขอบคุณมาก ครับผมก็ไม่ตัดต่อแล้วคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกับช่องบันเทิง channel แล้วลูกชายมันไม่ได้พกโทรศัพท์มาแล้วมันก็ขี่ไปมันไม่น่าไปไกลขนาดนั้นนะ
ถ้าเราโทรศัพท์มาก็ติดต่อกันยากอ่ะ
ใช่ผมให้มันขับรถครั้งแรกผมให้มันขับรถครั้งแรก
ต่อไม่ได้เลย
ขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับ
ใช่
โอ้ไปอยู่ไหนกัน
แล้วเห็นรถกระบะคันนึงขี่ไปเร็วๆอ่ะผมกลัวมันเบียดล้ม ขอบคุณคุณตาที่มาแล้วมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคมาแล้วครับตา
โอ้
โอ้ยมันไปนานผมเป็นห่วงขอบคุณมากนะตา ขอบคุณมากขอบคุณมากลูกชาย
อะไร
เขาเก่งแล้วครับเก่งขอบคุณหลายๆนะตาเด้อ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่นะครับขอบคุณคุณตา
มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกันไปนั่นแหละ
ขอบคุณ จ้าขอบคุณ ฝากติดตามช่องบันเทิง
ด้วยกัน
channel ด้วยเด้อ
เออ
จ้าจ้าโอเคโอเคคลิปนี้นาน
เนี่ยลูกชาย
โอเคลูกชายเก่งมากเลย
โอ้
พ่อเป็นห่วงมานานเกินโอเคตั้งเป็น20
นานเกิน
นาทีโอเคขอบคุณมากตา ครับผม ครับกับช่องบันเทิง channel เก่งมากเก่งมากครับเก่งโอเค โอ้เขาไปซื้อขนมมานี่นะครับกับช่องบันเทิง channel เด้อนะครับ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับคลิปนี้ หมดห่วงแล้วโอ้ยพ่อเป็นห่วง ขอบคุณมากขอบคุณตาทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากเลยครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม